สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับบ่าวบ้านโนนคนเดิมคือเก่าครับผม คลิปนี้บ่าวบ้านโนนสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเฮ็ดส้มหมูนะครับผม ส้มหมูแผ่นครับหรือว่า ส้มหมูชิ้น ก็เฮ็ดไว้ท่าไว้ท่าปิ้งไว้ท่าทอดกับไอ้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง แซ่บขนาดนี้ครับผม ก็ <coughs> บ่าวบ้านโนนไปซื้อเนื้อหมูมาครับผม อ่าเลือกเอาเป็นติดมันนำจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่ามันสิได้แบบยามปิ้งยามนี่มันสิได้มันๆหอมๆแซ่บๆครับผม ก็วิธีการเราก็มาหั่นก่อนครับหั่นเป็นแผ่นครับผม หั่นเป็นแผ่น ประมาณ ห้ามิลครับผม ความหนาประมาณห้ามิล หั่นเป็นแผ่น เลยครับ ก็ แล้วแต่ผู้มักคือว่าล่ะครับสิหั่นหนากว่านี้ก็ได้แต่ว่าคันหั่นหนามันก็อยากสิ มันสิคั้นยากแหน่ครับผมยามเราคั้นมันสิยาก บ่าวบ้านโนนก็เลย หั่นสิบางๆจักหน่อยครับ มื้อนี้ได้เนื้อหมูมาน่าสิเป็น เนื้อหมูน้อยหมูอ่อนอยู่ครับเนื้อบ่ บ่แน่นบ่นี่ปานใดเนื้อออก แหลวๆแหน่ ก็ ที่จริงคันแม่นเนื้อแข็งๆเนื้อหมูแน่นๆบ่าวบ้านโนนสิทุบซะก่อนครับแต่ว่าอันนี้ บ่หาแต่ทุบก็ได้ครับคิดว่าน่าสิ คั้นเข้าเข้าเครื่องง่ายอยู่ครับ เนื้อหมูซื้อมาโลครับโลน้อยๆ ก็ หั่นเรียบร้อยแล้วครับผม สิชิ้นอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ครับผม เอาขั้นตอนต่อไปเราก็สิตำเครื่องครับผม เครื่องก็สิมี กระเทียมครับ กระเทียม เนื้อประมาณโลนึงนี่บ่าวบ้านโนนใส่กระเทียมจักสองกำครับผม สองกำมือ สองกำน้อยๆสามกำก็ได้ครับ ตำครับบัดนี้ <laughs> กระเด็น เรียบร้อยแล้วครับผม ก็สิตำประมาณนี้แหละครับบ่ถึงกับแหลกคักอีหลีปานใดดอก ครับผม อันนี้เราก็ ใส่กระเทียมลงไปครับผม กระเทียมนี่มันเฮ็ดให้ หอมให้แข็งเด้อครับ ให้เนื้อมันแข็งเนื้อมันหอม ปึ๊บ เดี๋ยวลอง ประมาณเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับว่ามันสิพอดีบ่ โอเคครับผมถือว่าได้ครับผม ขั้นตอนต่อมาเราก็ใส่ ข้าวเหนียวนึ่งครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นข้าวเหนียวนึ่งสุกแล้วบ่าวบ้านโนนเอาไปล้างน้ำเอาเมือกมันออกครับ เพราะว่า ถ้ามันมีเมือกนี่ลางเทื่อกลิ่นมันอาจสิบ่ดีปานใดครับล้างเมือกออกแล้วก็ตั้งให้มันสะเด็ดน้ำครับผม แล้วก็เอามาลงครับผม ข้าวเหนียวนี่ใส่อยู่ประมาณ สิบบาทครับ ซื้อห่อละห้ามาสองห่อครับผม บัดนี้เราก็ปรุงเครื่องพี่น้อง เครื่องบ่มีหยังหลายครับคั้นส้ม บ่ได้เปิดฝา ใส่เกลือพี่น้อง เกลือโรยลงไป ใส่จักสองยุบมือครับ เกลือนี่ อ่ารสไอ้ถ้าเกิดว่าเฮ็ดเค็มนี่ก็ สิเป็นซ่าแหน่พี่น้อง สิเป็นซ่าแต่ว่าสิ อ่ารักษาได้โดนเก็บไว้ได้โดน คันเฮ็ดจางนี่ก็สิเป็นไวแต่ว่าก็สิเสียไวคือกันครับผม ใส่ผงนัวนำจักหน่อยครับเพื่อความกลมกล่อม <laughs> ใส่ผงนัวลงไป โอ้ ปลิวปลิวพัดลม ลมพัด อ่ะพอบ่ใส่หลายครับผม บาดนี้ก็ฮอดขั้นตอนสำคัญแล้วครับผม สิเป็นบ่เป็นสิผ่านบ่ผ่านก็อยู่ขั้นตอนนี้แหละครับ ขั้นตอนคั้นครับผม คั้นนี่ต้อง ต้องคั้นให้มันได้เด้อครับคือให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อให้มัน เข้าถึงเนื้อมัน ผู้ลางคนเฮ็ดตอนตอนบ่าวบ้านโนนหัดเฮ็ดใหม่ใหม่นี่ คั้นบ่ได้ครับผม คั้นบ่ถึง มันก็สิเน่าไปบ่เป็นส้ม กลายเป็นเน่าไปเลย ขั้นตอนนี้เราใช้เวลาจักหน่อยครับ คั้นบีบแรงๆบ่ต้องย้านมันเจ็บครับ <laughs> เอาจนมันเหนียวตุ้ยๆพู้นล่ะครับ เฮ้ย หอม หอมกระเทียม เดี๋ยวใส่เกลืออีกจักหน่อยก่อนครับพี่น้อง สิเฮ็ดแบบรสชาติแบบให้มันไปทางเกือบเค็มครับ เผื่อยามทอดห่อไปกินไปหยังก็บ่หาแต่มีแจ่ว บ่ต้องกินกับแจ่ว กินกับข้าวเหนียวอย่างเดียวได้เลยจั่งซี้ครับ เกลือลงไปจักหน่อยหนึ่งครับผม เอาพอ เดี๋ยวมันสิลวงเค็ม เค็มหลายก็บ่แซ่บครับ นานเป็นพร้อม เอาพี่น้อง น่าสิได้ที่แล้วล่ะครับผม เหนียวตุยๆแล้ว เดี๋ยวบ่าวบ้านโนนสิบีบแน่นๆแช่ไว้จักหน่อยครับผม เดี๋ยวสิเอาแช่ไว้แบบนี้ก่อนจักสิบนาทีครับผม สิบถึงยี่สิบนาที เดี๋ยวค่อยสิมาแพ็คใส่ถุงครับผม เอาบัดนี้ขั้นตอนนี้เราสิมาแพ็คครับผม บรรจุภัณฑ์ครับ <laughs> บ่าวโนนสิเฮ็ดสี่ห่อนะครับผม เฮ็ดสี่ห่อเท่าๆกัน โอ้ เหนียวตุยๆนะครับ ก็สิ <coughs> ห่อละสองขีดครึ่งครับ โอ้ ไปสามแล้วตัวเนี่ย โอ้ บ่แม่นดอกนี่ เอาห่อละ ห่อละสี่ขีดครับ ห่อใหญ่ๆเลย เอาสี่ขีด ชั่งเบิ่งก่อนครับ สอง ขั้นตอนแพ็คถุงนี่ครับผม เราต้องไล่อากาศออกให้มันดีครับ บีบอัดแน่นลงไป อัดแน่นๆลงไป แน่นเลย ไล่อากาศออกให้มันหมด เสร็จแล้วยางไปทางไหนแล้ว อ่ะได้ที่แล้วครับ ยางมัดครับผม มัดยางแน่นๆ เก็บปากถุงครับ อืม สิประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมบรรจุภัณฑ์เรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ได้สี่ห่อครับห่อละสามขีดครึ่ง <laughs> ห่อละสามขีดครึ่ง สามสี่สิบสอง โลสองโลสาม ตก ใส่ข้าวเหนียวใส่ อ่ากระเทียมใส่เกลือลงไปแล้วได้โลสามขีดครับพี่น้องเพิ่มขึ้นมาอีก <laughs> เอา บัดนี้แพ็คเรียบร้อยแล้วเฮาสิ เอาไว้ประมาณ <coughs> ประมาณจักสามมื้อครับผมพี่น้อง สามมื้อนี่ก็น่าสิเริ่มกินได้แล้ว เดี๋ยว เฮาไปเบิ่งว่า ฮอดมื้อแล้ว บัดเอามาเฮ็ดกินนี่รสชาติสิเป็นจั่งใด <laughs> เดี๋ยว ไปเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ่าวบ้านโนนก็นำเสนอวิธีการเฮ็ดส้มหมูเนาะครับบ่ได้กินดอกคลิปนี้ ก็สิอำลาพ่อแม่พี่น้องแค่นี้ซะก่อนครับผม คือเก่าครับขอให้พ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยบ่เจ็บบ่จน แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม